สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ FC สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็เถ้าแก่สังคมรถบัสทุกคนเลยนะครับ และก็ก่อนอื่นผมขออนุญาตเจ้าของรถคันที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพูดถึงรถบ้านรีอุมาชั้นเดียวนะครับ คันนี้เป็น Scania ห้าง 6 ล้อต่อตัวถังใหม่ภายในใหม่หมดเลยนะครับผม โดยอู่พี่บอยจัดหนักทำให้ ชื่อนี้ได้ยินไปถึงไหนก็แบบอ๋ออ๋อนะครับ รู้ทั้งวงการนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้ว่าแบบจะเอี่ยมแค่ไหนจะแบบดูดีแค่ไหนตามราคาไหม ได้ยินข่าวมาว่าเพดานแบบนี้ราคา 200,000 กลางๆ ถ้าเกิดใครอยากได้ติดต่ออู่พี่บอยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกคนแล้วก็ผู้ที่กำลังจะติดตามแล้วก็กำลังดูอยู่นะครับ ยังไงก็คลิปนี้หวังว่าคงไม่มีดราม่าเนาะ ก่อนอื่นรถคันนี้ขออนุญาตแนะนำก่อนเป็นช่วงล่าง Scania นะครับ Scania เกียร์ Comfort Shift หรือภาษารถที่เราคุยกันพูดกันก็คือเกียร์รอนะครับ เป็นเกียร์รอนั่นเองนะครับ เกียร์รอเครื่อง 360 แรงม้า เป็นเครื่องปั๊มเนาะตัวนี้ช่วงล่างห้างละเรียบร้อย มาเดี๋ยวช่วงล่างเราคงไม่ใส่รายละเอียดกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวถัง ภายในความทันสมัยความ เป็นเลิศเป็นเลิศในด้านไหนบ้าง เพราะว่าผมว่ารถคันนี้น่าจะมีความพิเศษไม่เหมือนกับรถ บัสบ้านอื่นแน่นอนนะครับ พี่บอยบอกว่าอย่างนั้น พี่บอยบอกว่าคันนี้มีความพิเศษ เดี๋ยวไปดูกันว่าความพิเศษ คืออะไรปะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้า ตัวนี้ก็จะเป็นรถบัสชั้นเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะทำลักษณะของด้านหน้าเนี่ยเป็นสองชั้นก็จะมีแก๊ปคือจะไม่ใช่เป็นชั้นเดียวที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่กระจกบานเดียวนะครับ จะเป็นกระจก2ชั้นแล้วก็จะมีแก๊ป นะครับ โอ้เพ้นลายช่างอะไรสวยงามจริงๆนะครับ แล้วตัวส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ กระจกก็จะเป็นกระจกขาใหญ่มีสีตัวนี้เป็นตัวแพงอยู่เหมือนกันคู่หนึ่งก็ เฉียดเฉียดหมื่นนะครับนี่ครับก็ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกเซืองเลือกสีได้มีไฟเลี้ยว ติดตามข้างนะครับแล้วก็ไฟบาซูก้า1คู่ไฟส่องป้ายข้างอีก1ตัวนะครับผม ถัดออกมาตรงชั้นล่างเป็นหน้า Scania เป็นที่กำลังแบบฮิตมากตัวเนี้ยเห็นไหมใส่ตัวนี้ด้วย K124 แล้วใส่ตัวนี้ด้วย นี่สติกเกอร์ Scania ล้ำมาก พร้อมเป็นไฟ UD ตัวนี้อู่นี้เขาจัดให้ไฟห้างแท้นะครับ ไม่ใช้ของเกรด ABC แน่นอน แล้วก็ daylight 1ตัวเป็นสปอตไลท์1ตัวสีขาวนะครับผม ถัดมาด้านข้างด้านประตู paint ลายด้วย Scania นะครับ paint ลายด้วย Scania นะครับผม ทรงอะไรไม่รู้เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยนะ จะว่าสตาร์คิงจะอะไรก็คือจริงๆรถชั้นเดียวเนี่ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลว่าเกี่ยวกับเรื่องทรงเท่าไหร่นะครับ ให้รู้ดูให้หน่อย ใครรู้คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ตัวถังอะไรใหม่หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวเจ้าของจะเอาล้อมาใส่ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ ผมขออนุญาตมารีวิวก่อน ล้อจะเป็นล้อมีเนียมใหม่ทั้ง 4 ลูกนะครับ ยางใหม่ แต่อันนี้คือรถเพิ่งต่อเสร็จจากอู่ก็เพิ่งออกมานะครับ ให้มารีวิวให้นะครับผมถัดลงมาตรงกลางเนี่ยจะเป็นกระจก เขาเรียกว่าเป็นกระจกนิรภัยฉุกเฉินเนาะภายในก็จะมีค้อนทุบกระจกอะไรให้เรียบร้อย กระจกทั้งหมดจะเป็นกระจกเห็นอย่างเงี้ยคือไม่ได้ติดฟิล์มนะ คือเป็นกระจกสีชานะ มันจะเป็นกระจกที่มากระจกใหม่นะรุ่นใหม่เนาะมันจะมีชาหลายเปอร์เซ็นต์นะครับโอเค ตัวนี้ก็แอร์ใหม่เรียบร้อยคุณเห็นไหมเห็นไหมวะแต่ว่าขึ้นฝ้าแล้วนะเนี่ย ดูดิตอนนี้ยังกลางวันอยู่เลยอะแอร์ขึ้นฝ้าแล้วดูสิแอร์ขึ้นฝ้าแล้วเห็นไหมเห็นไหมแอร์ขึ้นฝ้าเรียบร้อย แน่นอนจริงๆ เย็นยันตูดอ่ะถัดมาดูด้านหลังกันบ้าง ท้ายก็ตัดได้สวยมากนะ ไฟท้ายหนึ่งคู่ สวยมากมารีวิวตามคำเรียกร้อง ของเพื่อนๆ สวยมากจริง อับดุลเลาะห์เบอร์โทรเช่าเหมา 081-802-7949 ติดต่อได้นะครับ รถบัสชั้นเดียวบ้านนี้ ไฟท้ายสวยงามมาก เดี๋ยวถ่ายรูปเครื่องซะหน่อยเป็นยังไง โอเค เอาพอเป็นน้ำจิ้มพอนะครับเอาพอเป็นน้ำจิ้ม ไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ความนี่เดี๋ยวดูห้องชั้นล่างห้องชั้นล่างใส่ของได้เยอะมากเวลาคุณจะไปท่องเที่ยวนะคุณดู โห อันนี้ชั้นล่าง โอ้ดูสิ มันเลิศมากดูชั้นล่างสิ คือคุณสามารถเก็บของได้เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นสัมภาระกระเป๋าไม่ว่าคุณจะเยอะแค่ไหนคุณเก็บได้หมดเลยแล้วห้องล่างมีแอร์ด้วยนะ มี USB ด้วย ทำเหมือนแบบคือเราสามารถนอนพักผ่อนตรงนี้ได้เลยคนรถอะเนาะ ไป ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมภายในกัน ด้วยความเป็นเลิศที่ผมเคยบอกว่าเอ้ยมันต่างจากรถบ้านอื่นยังไงมาดูความเป็นเลิศ คันนี้นี่ผมไม่ทราบว่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยณเวลานี้หรือเปล่าที่ กระจกคนขับเป็นกระจกไฟฟ้าคุณดูนะคุณดูนะ คุณดูนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันคืออะไรมันคืออะไรกระจกไฟฟ้าดูสิ มันล้ำมากมันล้ำมาก อ๋อ ดูกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยอ่ะลงได้เลยเห็นไหมอ่ะ แล้วกระจกนิ่งมากไม่มีขยับขย่อนเลยนะดูสิ ขึ้นดีลงดีไปโอเค ล้ำมาก ผมว่าน่าจะเป็นคันแรกในประเทศไทยที่เป็นรถบัสใช้กระจกไฟฟ้าเหมือนรถเก๋งรถกระบะ อ๋อเจอด่านเนี่ยด่านงงอ่ะ ด่านงงตอนแรกปกติด่านจะเปิดประตูใช่ไหมด่านก็ไม่เปิดแล้วด่านบอกว่างงอ่ะเปิดยังไง และที่สำคัญ เถ้าแก่อู่เขาจัดให้ อันนี้อาจจะทุกคนอาจจะรู้จักกันแล้วก็คือประตูรีโมทเนาะเดี๋ยวผมจะกดเปิดบานหน้าโชว์อ่ะเปิดบานหน้าหน่อย แน่นอน แน่นอน คือสมมุติว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำนะคนขับไปเข้าห้องน้ำไปคนเดียวหรือว่ามาเปิดประตูให้ลูกค้าไม่ทันเดี๋ยวผมเปิดประตูบานหลังนะผมยืนอยู่ห่างมากผมเปิดประตูบานหลังนะ นั่นไงสงสัยสัญญาณมันไกลไป โอเคปิดบานหลังหน่อยปิดบานหลัง ปิดบานหลังเร็วโอเคเห็นไหม รีโมทอันเดียวคุณไม่ต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูด้านหน้าปิดประตูหน้าก่อน ดูสิดูสิดูสิ ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าอลังการขนาดไหนกดปุ่มไปเลยครับ เริ่มจากคอนโซลคนขับ ป้ายไฟอะคริลิก ถือว่าจัดได้ลงตัวมาก ดูเลย คุณดูสิคอนโซลคนขับพร้อมเครื่องเสียงยามาฮ่านี่ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแบรนด์เลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มของไฟหลังคา อันนี้จะเป็นชุดเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องคนขับ โอ้โหล้ำมาก คุณดูไฟในส่วนของ daylight นี่ก็จะเป็นไฟที่บ่งบอกถึง ไดชาร์จแอร์ไดชาร์จเครื่องได10 12อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไม่ลงรายละเอียดมาก นี่หุ้มเสาขึ้นไปเลยดูสิ โอ้โห สวยงามมากแล้วก็มีป้ายไฟ บริษัทรีอุมาติดต่อที่เบอร์โทรตามนี้เลยครับ อ๋อ นี่ เครื่องเล่นมีทั้ง3จอจอ Android อันนี้จอคาราโอเกะ อันนี้เป็นจอ กล้องวงจรปิดสามารถเป็นกล้องได้ดู ลูกค้าได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลย นี่ครับพอขึ้นมาข้างบนก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายพร้อม นี่มีที่วัดอุณหภูมิด้วย นี่สวยมากพร้อมสแตนเลสขึ้นมา ด้านหน้าก็จะเป็นซาวทีวี นะเป็นทีวีจอใหญ่คือด้วยความเป็นรถบัสชั้นเดียวจะไม่ลงรายละเอียดในโซน ข้างหน้าก็แล้วแต่เจ้าของรถที่จะคุยกับอู่เนาะในเรื่องของ ซาวเซลตีซาวสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้แอร์เย็นมาก แอร์เย็นจริงๆ โอ้ นี่แหละครับเพดาน200,000หน่อยๆเองคุณดู ราคาถือว่า ไม่แรงเลยนะครับกับคุณภาพที่คุณจะได้ ผมจะพาไปเริ่มต้นจากด้านหลังก่อนนะครับคุณดูหลังคาไปเรื่อยๆสวยงามมาก ให้ความรู้สึกเป็น VIP แล้วก็หรูหรา คุณดูสิโอ้โห มา เรามาเริ่มต้นจากด้านหลังจะเป็น ลำโพงซาวหลัง2คู่นะครับผม นี่ยี่ห้ออะไรดูด้วย จัดของแท้ให้เลย อ๋อแน่นอนพร้อมด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังคาที่กัดเต็มนะกัดแบบกลัวไม่เปลืองเลยอ่ะ กัดแบบ คือไม่ห่วงว่าจะเหลือกำไรเท่าไหร่อ่ะกัดจัดเต็มหมดเลยอ่ะตั้งแต่หน้ายันหลังหมดเลยนะครับ สุดยอดมาก นี่ผ้าม่านเดี๋ยวผมชอบตัวนี้มากดูผ้าม่านเห็นไหมสวยงามมาก ถัดด้านหลังมาก็จะเป็น ถังดับเพลิง ตรงนี้จะเป็นด้านหลังสุดจะเป็นเบาะ2คู่เนาะวางข้างกันแล้วก็จะมีกันตก นี่ลักษณะแบบนี้ นะครับ มันก็จะกันตกได้แล้วก็ จะแบบนั่งได้สบายนี่หัวชั้นบนนะ ดูดิ นั่งได้สบายเลยคุณมองไปด้านหน้า คุณจะแบบ ไม่อึดอัดแล้วนี่ก็เป็นกระจกสามารถปรับเอนเบาะนี่หลังสุดนั่งได้สบายแล้วก็แบบสามารถมองไปด้านหน้าได้หมดเลยครับผม เยี่ยมยอดมาก ไปเลย เบาะนี่ก็มือหนึ่ง ไม่ใช่เบาะ หุ้มใหม่เป็นเบาะมือหนึ่งดูสิ แม้แต่กระดาษยังไม่เอาออกเลยคุณมั่นใจว่ารถใหม่จริง โอ้ใหม่มาก โอเค ไปส่วนตรงนี้จะเป็น ที่ดูดอากาศเย็นแอร์เนาะ มาเดี๋ยวเรามาแวะชั้นล่างกันหน่อย ชั้นล่างก็ตาม step ประตูหน้าประตูหลังก็จะมีของกิน เยอะแยะมากมาย ถัดลงมาตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำคุณดูอีกเสียงอะไร นี่ ตามมาตรการโควิดมีที่วัดอุณหภูมิติดรถด้วยนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะเดินลงมา นี่ รถใหม่มากห้องน้ำใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟเนาะสามารถ กดน้ำร้อนกาแฟถังดับเพลิงอะไรพร้อมเติม ปิดไฟก่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยสวยมาก พื้นอะไรเนี่ยเก็บงานได้ละเอียดมาก ดูสิพื้นตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วประตูฉุกเฉินเนาะไว้ในยามอะไรเขาเรียกว่าเกิดฉุกเฉินเกิดอะไรก็แล้วแต่เราสามารถกดปุ่มตัวนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็ปิดวาล์วปั๊บประตูจะเปิดอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องแบบ คือสมมติว่าถ้าเกิดเราแบบแต่มันก็อันตรายอย่างหนึ่งคือ ไอ้ปุ่มเนี้ยห้ามมาเปิดเล่นคือเขาถึงต้องมีฝาปิดเกิดรถวิ่งอยู่แล้วคุณมาหมุนอย่างเงี้ยประตูเปิดได้เลยนะงั้นคุณจะมาหมุนเล่นเขาถึงมีฝาปิด นี่เขาถึงมีฝาปิดอันนี้เป็นกรณีตัว safe ในเรื่องการแบบเปิดเป็นประตูเปิดฉุกเฉินได้นะครับอย่าเล่นนะตัวนี้บอกไว้ก่อน นะ ไปกันแบบเร็วๆ อู้คุณเห็นอะไรไหม ไฟวิ่งแบบนี้หาไม่ได้นะเนี่ยดูสิ วิ่งมาจากนู่นเลยอะดูดิโอ้ โอ้ โอ้ แล้วดูลำโพง โอ้ มีแอร์ตรงระหว่างทางเดินทำให้รู้สึกแบบเย็นตลอดที่เราเดินระหว่างตรงกลางเดินไปข้างหน้าเราเย็นตลอดเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบบใต้เบาะมีแอร์อย่างเงี้ยคือตรงนี้มันเย็นอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าระหว่างเบาะตรงเนี้ยมันอาจจะไม่เย็นแต่เนี้ยเขาเจาะช่องแอร์ให้นะครับผมโอเคถือว่าใส่ใจในงานละเอียด คือเข้าใจถึงลูกค้าเวลาเราใช้รถจริงๆเนี่ยเราก็จะไปยืนเราสูรไกด์ใช่ไหมมายืนตรงเนี้ยก็จะมายืนพูดไมค์ใช่ไหมสวัสดีค่ะอย่างนั้นอย่างนี้นะก็ แอร์ก็จะมากระทบไหล่เวลาเราเดินเนี่ยจะทำให้ความรู้สึกเราเย็นนะไม่บ่นร้อนนะครับ นี่เนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยดูสิ อันนี้ไม่วิ่งเนาะแต่อันนี้จะเปลี่ยนสี เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้สีเขียวอยู่ เขาจะเปลี่ยนสีให้เราบ้างไหมดูอุ้ยเป็นสีแดงละอุ้ยเป็นสีม่วง แต่อันนี้ไฟวิ่ง นี่ ฮ่าไฮเทคปัลล่า สุดยอด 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 สุดยอดจริงๆ อลังการมาก คุณดู แม้แต่ช่องแอร์ก็ยังมีไฟ โอ้เห็นอย่างนี้นะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีใช่ไหมครับผม ก็ติดต่อกันเข้ามาได้รถบ้านรีอุมาจอดอยู่ในโซนเขตกทมเนาะอยู่ใกล้ๆละแวกใกล้เรือนเคียง ใครอยากเหมาก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ ติดต่อได้เลยรถบ้านนี้ นะครับผม ใหม่แน่นอน โอเคปะเดี๋ยวเราจบคลิปวิดีโอคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ฝากไว้ด้วยรถบัสชั้นเดียวรีอุมา แล้วก็อู่ของพี่บอยนะครับ ที่อนุญาตให้ช่องเรามารีวิวรถใหม่ แล้วก็ขออนุญาตเถ้าแก่รถนะครับณที่นี้ด้วย ผิดพลาดประการใดช่องอาร์มบัสซิ่งก็ขออภัย ถ้าพูดไม่ดียังไงก็ตักเตือนกันเข้ามาได้นะครับผมหวังว่า คลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังเล่นรถ หรือผู้ที่กำลังจะเหมารถ หรือผู้ที่กำลังจะตัดสินใจแต่งรถว่าจะแต่งอู่ไหนนะ เราไม่ได้อวยอู่พี่บอยนะ แต่เราก็ถ่ายตามงานที่เขาทำนะ อะไรที่พูดได้เราก็พูด อะไรที่พูดไม่ได้เราก็ ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลต้องพูดนะครับ งานก็จะประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดเรื่องราคา อะไรยังไงก็เดี๋ยวลอง คุยกับ พี่บอยเจ้าของอู่อีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องการแต่งรถเนาะ แต่สำหรับเรื่องการเหมารถก็ ติดต่อรถบ้านรีอุมาเบอร์โทรตามนี้เลยครับ ตัวบักเบิ่มเลยเนี่ย 081-802-7949 โอเค แอร์เย็นไม่เย็นก็ดูเอาขึ้นฝ้าแล้ว เห็นไหมครับ แอร์ใหม่ขึ้นฝ้าแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ช่องอาร์มบัสซิ่งไปก่อนนะครับกับประตูไฟฟ้า bye bye เจอกันคลิปหน้า bye bye ฝากติดตามด้วยเด้อ